สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้ผมนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคาถามาฝากทุกๆท่านกันนะครับ ในชื่อว่าพระคาถาแก้วสารพัดนึกนะครับ ฟังจากชื่อของคาถาแล้วหลายท่านอาจจะเคยได้ยินแต่ผมไม่แน่ใจว่าในเนื้อหาข้างในเหมือนกันหรือไม่นะครับ คาถาทุกบทดีหมดแหละครับขอให้เราตั้งใจที่จะใช้จริงๆนะครับ คาถาบทนี้เป็นคาถาที่หลวงพ่อจรัล ทิตธรรมโมแห่งวัดอัมพวัลจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ หลวงพ่อจรัลท่านเป็นพระที่ สอนลูกศิษย์ลูกหาในเรื่องการทำสมาธิการนั่งกรรมฐานการสวดมนต์นะครับการประพฤติตนในทางที่ดีนะครับเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหานั้น มีคุณภาพชีวิตมีคุณภาพในการดำเนินชีวิตนะครับท่านก็ได้บันทึกคาถาบทนี้ไว้เพื่อมอบให้ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้เขาบอกว่าเป็นตามข้อมูลนะครับเป็นคาถาของหลวงพ่อดำ ในป่านะครับ หลวงพ่อจรัลท่านได้เมตตาจดบันทึกไว้แล้วก็มอบให้ลูกศิษย์ ในปีพ.ศ. 2542 ให้บรรดาศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ของท่านสวดเจริญภาวนานะครับท่านก็สอนนะครับให้สวดเจริญภาวนาเมื่อสวดเจริญภาวนาแล้ว อธิษฐานสิ่งใดก็จะสำลิดผล สมดังชื่อของคาถาก็คือ คาถาแก้วสารพัดนึกนั่นเองนะครับ ทีนี้ก่อนขึ้นคาถานะครับให้ขึ้นนะโมสามจบก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก่อนขึ้นคาถาทุกครั้งนะครับให้ขึ้นนะโมสามจบก่อนเสมอเป็นการน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับจากนั้นขึ้นคาถาครับ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทาปุกะยะปะ สะทะวิปิปะสะอุ อะสังวิสุโลปุสะ ภุพะ จะท่อง1จบ3จบหรือ9จบก็ได้นะครับยิ่งท่องมากก็ยิ่งมีสมาธิดีนะครับ และผมบอกไว้เสมอว่าการใช้คาถานั้น จะให้เกิดผลผู้ใช้ต้องมีศีลธรรมนะครับต้องถือศีลห้าผู้ใช้ต้องมีศรัทธาต่อครูบาอาจารย์ที่ออกคาถามาให้ใช้นะครับ ผู้ใช้ต้องมีสมาธิในการใช้คาถานะครับ จิตใจต้องแน่วแน่ไม่วอกแวกจิตใจต้องมุ่งอยู่กับคาถานะครับคาถาที่ใช้จึงจะได้ผลและที่สำคัญเลยผู้ใช้คาถา ต้องเป็นผู้ที่มีศีลธรรม นะครับ ผู้ที่มีศีลธรรมนั้นจะต้องประกอบไปด้วยมีสุจริตธรรมที่ดีทั้ง3คิดดีพูดดีทำดี ต้องถือศีลห้าเป็นอย่างน้อยนะครับไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นเขามาเป็นของตัวเองนะครับไม่ประพฤติผิดในกามผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพเครื่องดองของเมาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งปวงนะครับ เรียกว่านับถือศีลห้า และต้องมีความประพฤติถูกต้องตาม หลักอารยธรรมตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีที่งามที่ถูกต้องนะครับรวมแล้วจึงจะเรียกว่าเป็น คนดีมีศีลธรรม คาถาที่ใช้จึงจะได้ผลหลายท่านถามว่าใช้แล้วไม่ได้ผลก็ต้องย้อนกลับไปดูสิ่งต่างๆที่ผมทิ้งท้ายไว้ในบทคาถาทุกบทที่ผมให้ไว้ว่าท่านปฏิบัติหรือไม่ถูกต้องหรือไม่ด้วยนะครับ วิธีใช้คาถานั้นมีอยู่นะครับอยู่ที่ว่าเราใช้ถูกต้องหรือไม่เราปฏิบัติตนถูกต้องหรือไม่นะครับ เป็นเรื่องดีๆครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามครับ ขอให้บุญรักษาขอให้ คุณพระคุ้มครองนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ